ลูกหมาจิ้งจอกเหล่านี้ถูกแม่ของมันทิ้งไว้ในไร่อ้อยชายป่า แต่โชคดีมีผู้พบเห็น
เป็นอะไรลูกหมาในร่มเขาร่มก็ได้ครับ
และจัดส่งไปยังศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าห้วยกุ่ม
หมาจิ้งจอก6ตัวผู้
วันต่อมาเจ้าหน้าที่จึงได้นำส่งให้กับสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียว
สอง แล้วไปลงบันทึกประจำวันอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะมีนิดหน่อย ก็ส่วนใหญ่สัตว์พวกนี้จะมีปัญหาในตามไร่อ้อยนะครับจะมี2อย่างเนี่ยก็จะมีพวกแมวดาวเยอะมากนะครับแมวดาวก็คือเวลาชาวบ้านหรือว่าคนงานไปตัดอ้อยเนี่ยก็จะไปเจอแม่ก็จะวิ่งหนีใช่ไหมก็จะได้ ลูกอ่อนลูกเล็กนำมาให้เรานะครับจะให้น้องสัตว์บาลช่วยตรวจดูเรื่องสุขภาพก่อนแต่ดูทั่วไปนะโอเคนะ
สัตว์ป่าลักษณะนี้จะได้รับการดูแลอย่างดีเพื่อส่งกลับคืนสู่ป่า นี่เป็นงานแก้ไขปัญหาตามหลักมนุษยธรรม และเพื่อให้ประชากรสัตว์ป่าได้มีโอกาสกลับไปทำหน้าที่ผู้ล่า ควบคุมประชากรเหยื่อของมัน ตามโครงสร้างของระบบนิเวศต่อไป
เอาลองกันก่อน ใช่แต่นี่งูกัดนะครับพอตัว
สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียว เป็นตัวอย่างหนึ่งใน 23 สถานีที่กระจายอยู่ในหลายภูมิภาค ทำหน้าที่เพาะเลี้ยง เพิ่มประชากรสัตว์ป่าในกลุ่มป่าภูเขียว และจะส่งสัตว์ป่าไปยังกลุ่มป่าอื่นๆ ที่เคยมีประชากรสัตว์ป่าสายพันธุ์เดียวกัน นี่คืองานตามวัตถุประสงค์หลักของการจัดตั้งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า โดยมีงานดูแลสัตว์ป่าพลัดหลง สัตว์ป่าที่เป็นสัตว์ของกลางที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดี ตามความผิดในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า เป็นภาระงานเสริมอีกด้านหนึ่ง
คดีถ้าไม่มีผู้ต้องหาก็3 ปีถ้ามีผู้ต้องหาก็5 ปีขึ้นไปคดีสิ้นสุดแล้วศาลสั่งยึดเป็นของกลางอันนี้เราจะขออนุมัติคืนสู่ธรรมชาติ
แม้สัตว์ป่าเหล่านี้จะถูกกักขังอยู่ในกรง แต่ไม่ใช่ว่าพวกมันจะต้องอยู่แบบนี้ตลอดไป หากสามารถฟื้นฟูพฤติกรรม จนแน่ใจว่าสามารถใช้ชีวิตในป่าได้ ก็จะมีแผนการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ แต่หากประเมินแล้วว่าไม่สามารถหากินในธรรมชาติได้ เพราะถูกเลี้ยงดูมายาวนาน ก็จะดูแลรักษาให้สามารถเป็นพ่อแม่พันธุ์ในการเพาะเลี้ยงต่อไป
บางตัวก็เป็นพิการแล้วก็จะมีแขนนุ่งแขนด้วนนะถ้าตามมาดูตรงนี้เนี่ยปากเห็นไหม เนี่ยพวกนี้จากวัดจากชาวบ้านทั้งนั้นเลยนะครับที่มาอยู่ที่เรา พอเรามาก็จะเป็นภาระมากๆก็คือเราไม่สามารถที่จะนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้เลยเพราะพวกนี้มีสัญชาตญาณมันใกล้คนเข้าไปหมดแล้วนะครับ ต้องเลี้ยงดูก็ตามศักยภาพแล้วก็พยายามให้เขามีสมรรถภาพทางสัตว์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะว่าถ้าปล่อยไปก็เป็นปัญหาอีก
สัตว์ป่าที่น่าสงสารและเป็นภาระของสถานีในการเลี้ยงดูตลอดไป คือสัตว์ป่าที่มีสายพันธุ์จากต่างประเทศ และไม่สมควรปล่อยสู่ป่าตามหลักวิชาการ เพราะอาจส่งผลกระทบต่อสายพันธุ์ท้องถิ่นและระบบนิเวศ
กลุ่มสัตว์ของกลางเนี่ยจะเป็นพวกกลุ่มเสือเนาะกลุ่มเสือพวกแมวดาวพวกแมงกรพวกไซบีเรียต่างไม่ใช่สายพันธุ์ไทยเราอันนี้พอเสร็จแล้วเราก็ปล่อยไม่ได้นะจับมาแล้วก็ต้องเป็นภาระเราแล้วพวกนี้ค่าใช้จ่ายต่อตัวต่อวันก็สูงมากนะครับกินเนื้อก็ราคาสูงกินไก่เป็นตัวก็ราคาสูงกินโครงไก่ก็ค่อยช่วงหนึ่งแต่ว่าเราต้องดู requirement ความต้องการของเขาว่ากินเท่าไหร่ถึงจะพอดี
โรงเรียนบ้านน้ำทิพย์ ชอบลิงค่ะ ชะนีค่ะ
เห็นไก่ จระเข้
มันร่มรื่นแล้วก็ได้ชมสัตว์หลายชนิดครับ
วันนี้ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าห้วยกุ่ม ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่าของกรมอุทยานอีกหน่วยงานหนึ่ง ได้นำนักเรียนในโรงเรียนท้องถิ่น มาเยี่ยมชมสัตว์ป่าที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียว
อันนี้เสือดาวลูก แล้วอย่ายื่นนิ้วเข้าไปนะ กัดนิ้วขาดเลยนะ
อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ครับลูกเห็นมั้ยนี่กินมะม่วงก็กินลูกมันกินผลไม้ทุกชนิดที่นี่เราจะให้อาหารหลักเป็นคือข้าว กินมะฟักทองกินมะละกอแตงโมทุกอย่างเลยแต่ถ้ามันอยู่ตามธรรมชาติถ้าอยู่ในป่ามันก็กินสัตว์เหมือนกัน
สัตว์ป่าบางส่วนถูกจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวและนักเรียนได้เข้ามาชมคล้ายสวนสัตว์ แต่มีเป้าหมายเพื่อสื่อความสำคัญของสัตว์ป่าที่มีต่อระบบนิเวศ และสื่อสารให้เห็นโทษของการค้าขายและครอบครองสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมาย สิ่งที่แตกต่างจากสวนสัตว์ทั่วไปคือ สัตว์ที่จัดแสดงส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่ยังมีความหวังในการคืนสู่ธรรมชาติได้สักวันหนึ่ง สัตว์ป่าที่จัดแสดงในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า ที่วันนี้มีการจัดสถานที่และการสื่อความหมายที่เหมาะสม และถูกพัฒนาเพื่อเป็นสื่อกลางให้มนุษย์และสัตว์ป่าได้พบเจอกัน และทำหน้าที่ขยายความเข้าใจความสัมพันธ์ของสัตว์ป่าต่อระบบนิเวศ รวมถึงการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในระดับจังหวัด ที่มีสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าตั้งอยู่ ผู้รับผิดชอบนโยบายการพัฒนาสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าของประเทศไทย ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับมาตรฐานการทำงานของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าไว้ว่า
คือมาตรฐานของเราเมื่อก่อนนี้จะมุ่งเน้นเรื่องจำนวนเป็นหลักนะฮะ สัตว์ป่าหายากใกล้สูญพันธุ์คือเพิ่มจำนวนเป็นหลัก อันที่ประการต่อมาก็คือเรื่องพันธุกรรมแต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายประเด็นที่เราเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเรื่องชนิดสัตว์เรื่องพื้นที่ที่เราจะคืนสู่ธรรมชาติรวมถึงการดูแลสัตว์ที่เจ็บป่วยพิการอะไรต่างๆเพราะนั้นมาตรฐานตรงนี้เราต้องมีการปรับปรุง การจัดการสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า ก็เป็นการจัดการอย่างเป็นระบบมีการโซนนิ่งพื้นที่มีการจัดเจ้าหน้าที่บุคลากรที่เหมาะสม อย่างเรื่องโภชนาการที่ถูกต้องกับชนิดของสัตว์นะมีอนามัยที่ดีเรื่องความสะอาดอะไรพวกนี้ก็ต้องมาที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ความเพียงพอ แต่นี่เรื่องสุขภาพนะ เรื่องสุขภาพเราก็มีสัตวแพทย์ มีสัตวบาลนะฮะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์ในการดูแลอย่างเป็นระบบมีตารางการทำตารางตรวจสุขภาพประจำปีซึ่งต้องมีซึ่งสมัยก่อนเรายังมีพวกนี้เราก็ไม่สามารถทำได้ นี่คือเรื่องสุขภาพแต่นี้เรื่องสวัสดิภาพ อันนี้เรื่องสำคัญเพราะว่าสัตว์ที่มาอยู่ในกรงแคบๆเราจะต้องทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาได้อยู่อย่างปลอดภัยด้านที่หนึ่งอยู่อย่างสุขสบาย มีความสะอาดมี กรงคอกที่มีขนาดที่พอเหมาะ
และยังยกตัวอย่างความคาดหวังต่อการพัฒนาสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าของประเทศไทย ให้เข้าสู่มาตรฐานการจัดการในสถานีที่มีศักยภาพในปัจจุบัน
ตอนนี้ภูเขียวผมให้ 90% นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการด้านการอนุบาลเรื่องสุขภาพนะฮะเรื่อง การฟื้นฟูประชากรฟื้นฟูพันธุกรรมองค์ความรู้ที่เราทำมาตั้งแต่ปี 18 นะครับก็ประมาณ 40-50 ปีนะฮะในของเจ้าหน้าที่เรานะตอนนี้มีความพร้อมทุกอย่างที่จะพยายามเดินให้เป็นระบบตามนโยบาย แผนแม่บทการรักษาป่าแห่งชาติตามนโยบายแผนปฏิรูปแห่งชาติอะไรพวกนี้ ซึ่ง23สถานีที่เหลือเนี่ยเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนา จะยกระดับมาตรฐานในการเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าให้ดีขึ้นให้เป็นระบบมากขึ้น
ในอดีต การเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเพื่อการค้าขายให้ภาคเอกชน และประชาชนเพาะเลี้ยงต่อ มีความขัดแย้งในแนวคิดหลายฝ่ายว่า อาจจะนำไปสู่การจับสัตว์ป่าในธรรมชาติมาค้าขาย หากมีความต้องการทางการตลาด การอนุญาตตามกฎหมายเดิมก็ระมัดระวังอย่างยิ่งในการประกาศให้สัตว์ป่าคุ้มครองบางชนิด เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่เพาะพันธุ์ได้ เพื่อการเลี้ยงดู เพื่อนันทนาการ และการเพาะพันธุ์ขยายค้าขายเป็นธุรกิจ
แต่ประโยชน์หลักก็คือลด การที่ให้คนเขาไปล่าจากธรรมชาติเท่านั้นเอง
ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา กรมอุทยานแห่งชาติได้ขยายระบบการลาดตระเวนเชิงคุณภาพให้ครอบคลุมพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทั่วประเทศ และหลายแห่งก็เป็นที่ประจักษ์ว่าสามารถดูแลการลักลอบล่าสัตว์ป่าได้ดีขึ้น ประกอบกับประชาชนในเมืองและชนบทก็ลดค่านิยมการล่าสัตว์ป่าและบริโภคเนื้อสัตว์ป่า ดังนั้นวันนี้งานที่สำคัญประการหนึ่งของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าคือการเพาะเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์สัตว์ป่าคุ้มครองที่เพาะพันธุ์ได้เพื่อบริการพ่อแม่พันธุ์เพื่อให้เอกชนนำไปเลี้ยงเพื่อนันทนาการและต่อยอดเพื่อพัฒนาระบบธุรกิจที่ถูกต้องตามที่กฎหมายอนุญาต ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวอาจจะเป็นรากฐานการพัฒนางานจัดการสัตว์ป่าในอีกมิติหนึ่งในอนาคต
หัวไหล่เอว สำนึกรักบ้านเกิดสำนึกรักแผ่นดิน สำนึกรักบ้านเกิดสำนึกรักแผ่นดิน
เราทำได้ทั้งด้านการอนุรักษ์เราทำได้ทั้งการส่งเสริมอาชีพแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติของจังหวัดชัยภูมิอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ
ถิ่นละที่ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทย เกิดมาเป็นคนอย่ามัวหลงตนและเป็นคนยิ่งใหญ่ ที่นี่คือประเทศไทยที่นี่คือประเทศไทยรวมน้ำใจเป็นพลังแผ่นดินรวมน้ำใจเป็นพลังแผ่นดิน ปรบมือด้วยหน่อย
สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า 23 แห่ง ภายใต้สังกัดสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่กระจายอยู่ในภูมิภาคต่างๆ กำลังพัฒนาระบบงานให้เข้าสู่มาตรฐานการจัดการสัตว์ป่านอกถิ่นอาศัย และเป็นความหวังในการฟื้นฟูประชากรสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติ การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ด้านสัตว์ป่าให้ประชาชน และการพัฒนารากฐานเศรษฐกิจด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าในประเทศไทย